เรามาดูข่าวนี้กันดีกว่า ผมเห็นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นี่เขาบอกว่าสาวคอสเพลย์สายเซ็กซี่ เล่าเรื่องชีวิตรักมีสามี2คน เผยมีความสุขมาก เป็นความรักที่จริงใจและซื่อสัตย์ ขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับโมคิดคอสเพลย์เหรอ สาวคอสเพลย์ชาวฮ่องกง หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อคือจางมู่เจี๋ยเหรอ จางมู่เจี๋ยโด่งดังจากการลงคอนเทนต์คอสเพลย์แนวแนวเซ็กซี่ฮะ จนทำให้มีผู้ติดตามหลายแสนคน ล่าสุดนางออกมาเปิดเผยถึงสถานะหัวใจบอกว่ามีสามีแล้วและมีถึง2คนด้วยกัน ไอ้คำว่าสามีนี่ปกติคือเขาใช้เป็นแบบคำเป็นทางการก็คือจดทะเบียนสมรสแล้วเหรอ อันนี้นี่ผมอยากรู้เหมือนกันแฮะว่าคือเขาพูดถึงว่าจดทะเบียนสมรสแล้วหรือว่าก็คืออยู่กันแบบฉันสามีภรรยาแบบ3คน เพราะว่าถ้าจดทะเบียนสมรสปกติมันไม่น่าจะจดทะเบียนสมรสเบิ้ลได้ปะแต่ก็ไม่รู้แฮะ เพราะว่าของไทยมันจดเบิ้ลไม่ได้ แต่ว่าของ ที่ฮ่องกงอาจจะได้ผมไม่รู้เหมือนกันฮะ และมีถึง2คนด้วยกัน คนแรกเจอกันตอนเล่นเกม ส่วนอีกคนเป็นแฟนคลับ และกลายมาเป็นแฟนคลับในภายหลัง เธอเล่าว่าทั้ง3คนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยา ก็คือแบบว่าอาจจะไม่ได้จดทะเบียนก็คือแค่อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างเธอและสามีทั้งสองคนนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจซื่อสัตย์และเคารพซึ่งกันและกัน โดยพวกเขาจะใช้เวลาอยู่ร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตา3คนในช่วงวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ เพราะในช่วงระหว่างสัปดาห์ทุกคนต่างมีหน้าที่การงานที่ต้องไปทำ ตอนนอนเธอก็จะนอนอยู่ตรงกลางระหว่างสามี2คน อย่างไรก็ตามในแง่ของกฎหมายเนี่ยที่ไต้หวันคือนางใช้ชีวิตและทำงานอยู่ที่ไต้หวันนะอ๋อการมีสามี2คนเนี่ยไม่มีกฎหมายรองรับ แต่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไรนี่แสดงว่าในทางกฎหมายก็ไม่ได้จดทะเบียน2คน ไม่รู้ว่ามีจดทะเบียนกับใครหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้จดเลย ฉันมีความสุขมากกับชีวิตรักในตอนนี้ พวกเขาทั้งสองคนคือคู่ชีวิตของฉันตลอดไป จางมู่เจี๋ยกล่าว ขณะที่ฝ่ายสามีหนึ่งในนั้นบอกว่า ผมรู้ตัวเองว่าไม่สมบูรณ์แบบ และบางอย่างอีกคนก็สามารถเติมเต็มได้พอดี อีกอย่างชีวิตรัก3คนก็ดูน่าสนใจดี พอได้ลองแล้วทุกอย่างราบรื่นดีก็เลยอยากใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไป ก็คือเรียกว่าตัวผู้สาวเองก็ happy แล้วก็หนึ่งในพ่อหนุ่มก็ happy แต่ไม่รู้อีกคนนึงว่าไง พอเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีหลายคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ แต่เธอเลือกที่จะไม่สนใจ มีคนเข้ามาสอบถามว่าเธอวางแผนที่จะมีสามีเพิ่มเป็นคนที่3หรือไม่ จางมู่เจี๋ยบอกว่าไม่มีเพิ่มอีกแล้ว เพราะแค่นี้ก็มีความสุขที่สุดแล้ว พรุ่งนี้ผมโพสต์เพจเลยรับสมัครแฟน4คน <laughs> พี่บ่วงรับมือได้สูงสุดกี่คนครับ โอ้ยคนเดียวก็พอแล้วครับสำหรับผม แต่ว่าอันนี้มันก็สำหรับผมนะ คือแต่ละคนมันก็มีความคิดเห็นความต้องการแนวทางการใช้ชีวิตแตกต่างกันออกไป คนเรามันก็มีความต้องการแตกต่างกันออกไปครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีรูปแบบการใช้ชีวิตกี่แบบนะ